สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านนะครับมาเยือน วัดเก่าแก่ ริมคลองบางกอกใหญ่ ในเขตภาษีเจริญครับ วัดแห่งนี้มีชื่อว่า วัดคูหาสวรรค์วรวิหาร หรือที่ชาวบ้านมักเรียกกันว่า วัดสี่หน้า วัดคูหาสวรรค์ถือว่าเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี เป็นวัดสำคัญที่มีประวัติยาวนาน มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมทีวัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดสี่หน้า มีการสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในสมัย อยุธยาตอนปลาย โดยตั้งอยู่ริมคลอง ซึ่งในอดีตเป็นเส้นทางคมนาคม ชื่อวัดสีหน้า เชื่อกันว่ามาจากลักษณะของอาคาร หรือพระประธานที่สามารถมองเห็นได้จากหลายทิศทางทีเดียว และต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ได้รับการบูรณะและเปลี่ยนชื่อเป็น วัดคูหาสวรรค์ คำว่าคูหาหมายถึง ถ้ำ ส่วนสวรรค์ หมายถึงอันเป็นสุข แม้ที่นี่จะไม่ได้มีถ้ำตามชื่อก็สะท้อนถึงความร่มเย็น และศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ครับ เมื่อก้าวเข้ามาภายในวัด สิ่งแรกที่สะดุดตาคือพระอุโบสถอันงดงาม โครงสร้างสถาปัตยกรรมแบบไทยดั้งเดิมทีเดียวนะครับ หลังคาซ้อนชั้น ประดับช่อฟ้า ใบละกา และหางหงส์อย่างวิจิตรงดงามครับ ซึ่งภายในก็ประดิษฐานพระประธานปรางมารวิชัยที่งดงามและเปี่ยมด้วยความสงบ บรรยากาศภายในเงียบสงบครับ เหมาะแก่การกราบไหว้และทำสมาธิ ผนังพระอุโบสถยังคงมีลวดลายจิตรกรรมที่สะท้อนศิลปะไทยแบบดั้งเดิมครับ แม้จะผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปี หนึ่งในเอกลักษณ์สำคัญของวัดคูหาสวรรค์ก็คือ พระปางเก่าแก่ ที่ตั้งโดดเด่นภายในวัดครับ องค์พระปางมีลักษณะศิลปกรรมแบบอยุธยา ผสมผสานกับการบูรณะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ โบราณสถานเหล่านี้ นับว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของกรุงเทพฝั่งธนบุรีในอดีต จึงสะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองครับ ของชุมชนริมคลองบางกอกใหญ่ ในอดีตคลองบางกอกใหญ่ เป็นเส้นทางสัญจรที่สำคัญ มีผู้คน พายเรือมาทำบุญที่วัดแห่งนี้เป็นประจำครับ ภาพของวัดริมคลอง ทำให้บรรยากาศมีเสน่ห์แบบไทยดั้งเดิม แม้ปัจจุบันจะขยายตัว แต่ที่ยังคงความสงบไว้ได้อย่างน่าประทับใจทีเดียวนะครับ หากท่านมองจากมุมคลองจะเห็นพระอุโบสถ และเจดีย์สะท้อนเงาลงบนผิวน้ำ เป็นภาพที่งดงามและหาชมได้ยากทีเดียวในกรุงเทพมหานคร ยุคปัจจุบันครับ พื้นที่ภายในวัดร่มเย็นร่มรื่นสร้างความสงบรู้สึกผ่อนคลายทีเดียว มักจะมีนักท่องเที่ยวนะครับและผู้คนแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรและทำบุญกันอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะในวันพระและวันสำคัญทางพุทธศาสนา ที่นี่จึงไม่เป็นเพียงโบราณสถานแต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนโดยรอบด้วยนะครับ และนี่คือเรื่องราวของวัดคูหาสวรรค์วรวิหารหรือวัดสี่หน้าวัดเก่าแก่ริมคลองบางกอกใหญ่ครับ หากใครกำลังมองหาสถานที่สงบในกรุงเทพมหานครลองแวะมาที่นี่นะครับ และคุณจะสัมผัสถึงเสน่ห์ของวัดโบราณริมคลองที่ยังคงยืนหยัดอยู่ท่ามกลาง ความเปลี่ยนแปลงของเมืองหลวง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ